นี่คือช่อง Driving Drift ที่พร้อมพาทุกคนไปพบกับรถใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก และวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจเจาะลึกกับหนึ่งในกระบะที่หลายคนตั้งตารอ นั่นก็คือ Nissan Navara รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ฟีเจอร์ที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่เหนือระดับสำหรับคนรักรถกระบะตัวจริง Nissan Navara สองพันยี่สิบหก เปิดตัวด้วยรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านหน้าของรถถูกออกแบบให้ดูดุดันด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่รับกับชุดไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้แสงสว่างคมชัดแม้ในยามค่ำคืน กันชนหน้าถูกดีไซน์ให้ดูสปอร์ตพร้อมความแข็งแรงเพื่อรองรับการลุยเส้นทางแบบออฟโรด ตัวถังของรถมีความสูงโปร่งเสริมความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ในด้านขุมพลัง Navara รุ่นใหม่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสาม ลิตรที่ได้รับการพัฒนาให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นแต่ยังคงไว้ซึ่งแรงบิดมหาศาลที่เหมาะสำหรับการบรรทุกและลากจูง ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นและฉับไว รองรับระบบขับเคลื่อนทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อพร้อมโหมดการขับขี่ที่ปรับได้ตามสภาพถนน ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูหรูหราและสบายยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นหนังคุณภาพสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ควบคุมทุกอย่างได้ง่ายจากปลายนิ้ว หน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงจาก Bose หรือ เจ บี แอล ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยเพิ่มความบันเทิงให้กับทุกการเดินทาง พื้นที่ในห้องโดยสารกว้างขวางมากขึ้น โดยเฉพาะที่นั่งแถวหลังที่ออกแบบมาให้รองรับการเดินทางไกลได้อย่างสะดวกสบาย พนักพิงเบาะมีมุมเอียงที่พอดีพร้อมระบบปรับอากาศแยกโซนเพิ่มความเย็นสบายในทุกสภาพอากาศ ด้านความปลอดภัย Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ใส่เทคโนโลยีเต็มพิกัดไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบตรวจจับคนเดินถนน และถุงลมนิรภัยรอบคันซึ่งถือเป็นมาตรฐานใหม่ของรถกระบะในปัจจุบัน ระบบช่วงล่างของ Navara ใหม่ได้รับการปรับปรุงให้ดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ด้วยระบบกันสะเทือนแบบ Five Link Coil Spring ที่ให้ความนุ่มนวลแต่ยังคงความแน่นหนึบในการเข้าโค้ง เสริมความมั่นใจเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูงหรือในสภาพถนนที่ไม่ราบเรียบ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังมีสีให้เลือกมากมายรวมถึงสีใหม่อย่าง Light Yellow ที่โดดเด่นและไม่ซ้ำใครพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษที่เสริมความสปอร์ตและดุดันให้กับตัวรถ อีกทั้งยังมีแพ็กเกจตกแต่งพิเศษสำหรับผู้ที่ต้องการความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ระบบเชื่อมต่อของรถก็ถูกยกระดับด้วยการใส่เทคโนโลยี ห้าจี สำหรับการอัปเดตระบบแบบไร้สายพร้อมการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Nissan Intelligent Mobility ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบสถานะของรถผ่านมือถือได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงสามารถสั่งเปิดแอร์ สตาร์ทรถ หรือเช็คระดับน้ำมันได้จากระยะไกล เมื่อพูดถึงการใช้งานจริง Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการใช้งานส่วนตัว ด้วยความแข็งแรงของโครงสร้างความประหยัดของเครื่องยนต์และความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร การขับขี่ในเมืองก็ทำได้อย่างคล่องตัว ส่วนการลุยทางวิบากก็มีสมรรถนะที่พร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่ สำหรับคนที่มองหากระบะที่มีทั้งความแรง ความประหยัดความปลอดภัย และเทคโนโลยีล้ำสมัย Nissan Navara รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคุ้มค่า ความน่าเชื่อถือและภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียม ด้านราคา Navara ปี สองพันยี่สิบหก จะมีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นมาตรฐานไปจนถึงรุ่นท็อปที่จัดเต็มทุกออปชั่น ราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึงรุ่นสูงสุดที่ทะลุ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทขึ้นอยู่กับระบบขับเคลื่อนและอุปกรณ์ที่ติดตั้ง ในตลาดประเทศไทยนิสสันยังคงมีกลุ่มลูกค้าที่ภักดีต่อแบรนด์นี้มาโดยตลอด และ Navara ก็เป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง การกลับมาในปี สองพันยี่สิบหก นี้จะเป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับวงการกระบะในประเทศ ด้วยความทันสมัยดีไซน์ที่แข็งแกร่งเทคโนโลยีที่ครบครันและการขับขี่ที่เหนือระดับ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้ เหมาะสำหรับทั้งสายลุยนักเดินทางครอบครัวหรือแม้แต่เจ้าของกิจการที่ต้องการรถคู่ใจที่ทั้งแกร่งและดูดีในเวลาเดียวกัน ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่อง Driving Drift เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถใหม่ล่าสุด ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ